สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Helper Channel ผู้ช่วยเหลือเมื่อคุณเจอปัญหา คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาซ่อมครับ อันนี้เป็นวิทยุวอของเล่นเด็กนะครับ ซึ่งผมไม่ได้มาซ่อมของเล่นเด็กให้ดูนะครับ แต่ผมจะให้เพื่อนๆนำวิธีการซ่อมเนี่ยไปสามารถแก้ไขอุปกรณ์อื่นๆที่มีปัญหาคล้ายๆกันนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ วิธีการเล่นนะครับก็คือคล้ายๆวิทยุวอครับ ก็กดตัวหนึ่งแล้วก็พูดนะครับ เสียงก็จะออกอีกด้านหนึ่ง กดตัวนี้ กดปล่อยนะครับ แล้วเสียงก็จะออกอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวผมจะลองพูดตัวฝั่งขวานะครับ ฮัลโหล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  เสียงมันไม่ออกครับมีแต่ซ่าซ่า ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล นะครับมันไม่ออกนะครับ ก็คืออาการมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเจออุปกรณ์ที่เราใช้ปุ่มกดนะครับและปุ่มกดมีปัญหา นะครับก็จะมีหลายๆอย่างที่ใช้ปุ่มกดปล่อยเนี่ย กดติดปล่อยดับนะครับลักษณะนี้ เพื่อนๆก็จะได้แก้ไขตามได้ครับซึ่งของเล่นนี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างในการซ่อมเท่านั้นครับเดี๋ยวไปดูวิธีการซ่อมกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็ ซ่อมเจ้าซ้ายมือเนี่ย ซ่อมไปแล้วนะครับน็อตเรายังใส่ไม่ครบนะอันนี้เรามาทดลองก่อน เดี๋ยวผมก็จะลอง เปิดเครื่องครับ ทั้งคู่ ตัวนี้คือ ซ่อมแล้วนะครับ เห็นไหมครับเสียงจะเงียบหาย เดี๋ยวลองดูครับ วสองวสองวสอง ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้นะครับ ก็ติดแล้วครับ สีชมพูนี่คือเขาสามารถรับได้นะครับเพราะว่า เขายังไม่ได้ส่งสัญญาณครับการส่งสัญญาณก็คือการกดปุ่มนั่นเอง นะฮะตอนนี้สีชมพูมันก็ติดแล้วครับ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาซ่อม ตัว ขวามือครับสีชมพูเข้ม เห็นไหมครับเพื่อนๆวิธีการซ่อมนะครับมันก็ ง่ายๆครับมันเป็นแค่ที่สวิตช์กดเท่านั้นเองครับ คือเวลาเราไม่ได้ใช้งานนานๆนะครับมันก็จะเกิดพวกขี้เกลือนะครับ พวกตะกันอะไรที่มันไปเกาะอยู่บนหน้าสัมผัสนะครับ เมื่อเราเอาน้ำยานะครับเอาโซแนกไปละลาย นะครับพวกนี้ออกหน้าสัมผัสก็จะกลับมาสะอาดเหมือนเดิมแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ เพื่อนๆนะครับที่มีปัญหา ไม่ว่าจะอุปกรณ์อะไรนะครับที่มันเป็นลักษณะเดียวกันว่ากดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ เพื่อนๆก็ใช้ การซ่อมแบบนี้ได้ครับผม ตอนนี้นะครับทั้งสองตัวก็ใช้งานได้เป็นปกติแล้วครับ ผมจะเปลี่ยน มาใช้เป็นถ่านชาร์จนะครับ ถ่านชาร์จแบบนี้ ผมซื้อมาใน Lazada ก้อนละแปดบาทเองครับทั้งบ้านผมเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นถ่านชาร์จจะหมดทุกอย่างแล้วฮะ แล้วยิ่งของเล่นเด็กเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองถ่านมากๆและใช้ถ่านเยอะด้วย นะครับก็แนะนำเพื่อนๆให้เปลี่ยนมาใช้เป็นถ่านชาร์จกันดีกว่าครับ เห็นไหมฮะสองตัวนี้ก็ใช้หกก้อนแล้ว ขนาดจะเท่ากันครับ ถ่าน เอ เอ ถ่านก้อนเล็กก็มีนะครับถ่านรีโมท สาม เอ โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ